อีไม่ว่า
สบายดีตอนหน้าดิ โอ้ก็ตามอีดี
บัดนี้อันนี้เป็นผู้เฒ่าลำเนี่ยผู้เฒ่าสิไปได้ชี้นี่
อืม
ถ้าสูงก็นี่นี่ไปบ่รอดแต่ว่า
บ่รอดแน่นอน
ถ้าเป็นหมอลำขอนแก่นมันสิอยู่นี่
สบายดีทวดหน้าจิ
นี่คือ นี่
เดี๋ยวเรามาดู
คือหมอลำขอนแก่น
มึงลำเลยสิบุก
พ่อได้อยู่ดิ
เอาเรามาดูกับพ่อใหญ่มึงเหรอ
สบายดีทวนนาผู้ยามวนสหาย ทั้งคุณตาคุณยายที่มาคอยฟังเรื่อง มาปราสาทเฮียนในไปว่าบ้านเจ้าของเฮ็ดอิหยังให้ถูกต้อง ข้องแก้วสามประการ มา
เดี๋ยว ถ้าเป็นเสียงรุ่นผู้เจ้ามันสิดีๆแล้วนี่
แม่น
มันสิอยู่บ่มันสิอยู่
โอ้ โอ้ย ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องจึงข้ามเขาบึ้งไปเสียงใหม่ ตกมาหอดข้องไผ่ ฟ้าเป็นสีเคิมเคิมหัวใจ น้อง ห่วงแต่แฟน ห่วงแต่แฟน เอ้ยน้อง ประมาณนี้
อันนี้คือเสียง กลางๆคนเสียงสูงล่ำ แต่โดยมากมันสิอยู่ซีไมเนอร์มากกว่า มันเป็นเสียงกลาง
เสียง
เสียงกลาง
ไม่ยิ่งผู้ชายลำใด
อยู่หันได้หมดเพราะไงคณะได้ก็สิล่ำอยู่ที่นี่ล่ะ
กูว่ามึงอัดอมกูไปความกูสินั่งอยู่
ที่
เช็ดมือในโซ่กัน คือ
คือ พบรักชัยภูมิหำเคยได้ยินบ่
เอาไปฟังเนี่ยผมว่าไปได้ฟังเพลง
พบรักชัย
เคยได้ยินแต่ว่ามันบ่รู้จักชื่อเพลง
สาวเมืองชัยภูมิเนี่ย เที่ยวไปทั่วถิ่นอีสานว่าเคยพบผ่านเยาวมันต้องใจเนี่ยอันนี้คือผู้ร้องอยู่บ้านผู้ดีทุย
นั่งคุยนะ
เรามีชีวิตอยู่เดี๋ยวนี้ แต่ว่ามันเป็นการ
สมศักดิ์วงศ์เสน่ห์ติ
สงวนศักดิ์วงศ์เสน่ห์นี่มันเป็นจังสี่ตัวพอเราตายแล้วผมเก่าให้ฟังอยู่
จะสมศักดิ์วงศ์เสน่ห์
คือมิตรชัยบัญชากับเสน่ห์เพชรบูรณ์ เพียงเสน่ห์เพชรบูรณ์เนี่ยเป็นผู้ร้องติดมือแม่ร้อยใจ แต่ว่าผลสุดท้ายเอา มิตรชัยบัญชาไปลงเป็นผู้ร้อง ว่ามันไม่ใช่เป็นชาร้องอัดแผ่นเดี๋ยวพอ
เอาวิทยายุทธน้ำเล่าหลายๆหลดเด้อ
สงวนสักลุงเสน่ห์นี่ก็
ถามมาโหลดเด้อหำนะ เลยเรียนรู้เลยทราบพอตัดผมแล้ว
สงวนสักลุงเสน่ห์นี่ก็ ยืมของน้องชายมาลงแผ่น แต่คนร้องเป็นน้องชายเล่า ตะกี้ บัตรสิอัดแผ่นแล้วบัตรสิไปลงในบันทึกแผ่น น้องชายเราจะว่าแฟนน้ำผู้สาวไปจังหวัดไหนอำเภอไหนหาบ่เห็น เลยมาเอาสงวนศักดิ์ลุงเสน่ห์ลงแทน เรื่อง มันได้เป็นมาสงวนศักดิ์ลุงเสน่ห์เป็นคนร้อง
เอาเรียนจะฟังแล้วบัดนี้
เอาเพลงหยังบัด
เพลงว่าหันละพบรักไสยภูมิเจ้าเลย
โอ้ยที่กูเถอะมันอยู่ซี่ไม่เหนื่อยกว่า
บุกเอาแค่นไปนะมันบุกเอา
โอ้ยแจ๋ววันนี้ เบสที่เป็นตัวเดิน เบสที่คุ้มจังหวะที่สุดคือเพลงนี้มันสิว่าจริงคือว่า
ไปเลย
มันสีตึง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 อยู่แค่นี้
ผมเป็นเบสให้ก็ได้เหรอ
เบสนี่อยู่แค่นี้
ตึงตึง
มานี่ตึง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 
ตึง ตึงตึงตึง
เดี๋ยว แต่โคเรียนมันสิมานี่บาดนี้ตึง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 อยู่ซานั่นบาดนี้ว่า สาวเมืองใช่เด้อแต่ว่าเบสนี่ต้อง
เอาเขามีเบียด
จับ
เอาแค่เขาไปเขาเรียนสร้างงานหมด
คันสมมติว่าเจ้าจำได้แล้วว่า แกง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 ร้องวังหำ
เอาให้แค่เป็นเบียด
ต้องเขาจังหวะให้มันติดมาก เจ้าที่สมมติว่าเจ้าเป็นเบสเจ้าที่อยู่แชร์นี่ พอแก้ข้างในก็ตึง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 มาเดี๋ยวสมมติเดี๋ยวอันนี้เขาเอานอกรอบ
ครับ
เอาลองเบิ่งเอา ตึงตึงตึง เจ้าต้องเดินเป็นเบสอยู่คันสิใส่เด้อเจ้าต้องเดิน
บ่เคยเห็นแล้ว
ไปใส่สมมุตินะ ถ้าเพลงสมัยพ่อใหญ่มักพูดแล้วสุรพลน่ะ
เอาเรียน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 เอา บอกบุ๊กต่อยแค้นใส่เอาเด้อ
เอาลองเบิ่งแค่นซีไมเนอร์นะ
ครับ
มึงไหลไปน้ำเล่าเลย เนี่ย
นี่มันสิไปไหมนี่เดี๋ยวพอ ไอ้สมมุติว่าเฮาสิอัดเป็นคลิป ถ้ามีของจับจังหวะมันก็สิสมบูรณ์แบบสมมุติแต่ว่าลางคนก็ว่าคันมีของมันบ่คือของเขาไปส่งนี่เดี๋ยวบัด
ต้องบัด
มันก็เลยไปคนละเรื่องบางครั้งเดี๋ยวพอ
มันก็เลยขัดกันครับ
ไทยเฮานี่
เอานี่ละเอาแค้นกับมันนี่สองอย่างนี่ละเอากำลังม้วนกำลังม้วนบ่ต้องไปเอาแนวอื่นมาใส่
เอา
อยู่หลังกำลังตัดผมอยู่
เอา
อาจารย์ น้องตัดผม
เนี่ยเห็นว่าหมามันก็ว่าโอเคโอเคเลยเอา
ท้ายชีพว่าท้ายชีพบ่น่ะ
ใช่ใช่
เอาลองมึงเอาให้จบแล้วเพลงเดี๋ยวนะ
จบแล้วเอา
ครับให้พ่อนำผม
ตาสิผ้าขึ้นว่าตอนขึ้นมันตัว ถ้าเขาเห็นคลิปเขาสิว่าโอ้ยน้อยๆมันคือเก่งเห็นเด้ เขาบอกว่า
เก่งเก่งอยู่ด้วยเหรอพ่อใหญ่
ก็แม่นอยู่คันผู้บ่เคยเห็น
ผมบ่เห็นจักคนนี่บ่เคยเห็นมันเป่าแคนใส่เก่งเดียวจักเที่ยนี่
สมมติเขาก็สิว่าเอาบักน้อยๆมันคนชื่อใส่น่ะมันมาเก่งแต่เขาสิว่ามานี้
ลูกไผเขาสิว่าจังซี่บ่
เขาสิบ่ว่าบักเฒ่าๆเด้
โอ
เขาสิว่าบัก้น้อยๆเด้ ว่าโอ้พุ่นเด้
เอาอีกจักเพลงดูอีกจักเพลงดูเอาก็บอกน้อยๆดูเอา
มันบ่คือกัน มานี่ต้อง คีย์ดีไหมเนอะ
อ้าวบ่มีเด้
บ่มีเห็นบ่
เอาพิณได้ปะ
เพราะผมสิเล่นสัจจะชาวนาให้ว่าถ้าเป็นแค้นมันสิม่วนนำ แต่ว่ามันสิอยู่คีย์นั่นมันสิได้
เอาเดี๋ยวมันเบิ่งก่อนมันสิหาดนตรีซุ่มจะใส่ปุ๊บ
เอาลองเบิ่งคีย์ตัว เดี๋ยวนะว่ามันสิมาไหม มันสิขึ้นมาแบบไอ้กุหลาบ แต่มันจึงสิว่า
แค่นติ
เออ มันสิอยู่นี่